สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายนะคะ สวัสดีเอฟซีทั่วโลก สวัสดีแอดมินทั้งสี่ท่านของตี๋มายด์นะคะ มื้อนี้ก็เอาบรรยากาศตอน 6 โมงกว่าๆ มาให้เบิ่งนะคะ ตี๋มายด์ย่างมาผู้เดียวมาเอาผลไม้อีกแล้วค่ะ พอหายอยากค่ะ บ่ได้ลักเลยค่ะ ไปยืมเขาเจ้ากินก่อนนะคะ เดี๋ยวปีหน้าค่อยคืน นั่น <laughs> นี่เต็มเลยค่ะ เต็มเลย อันนี้มันสุกแล้วนะคะ มันจะเอาไปเฮ็ดอัน เขาเอิ้นน้ำซับกินนะคะ หรือเอาไปเฮ็ดแยมก็ได้ค่ะ นี่นะคะ โอ้ บรรยากาศตอนเย็นลมแฮงนะคะ อากาศหนาวอยู่เด้อค่ะ เย็นๆ หนาวๆ นะคะ ไปค่ะ เฮากลับบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ตี๋น้อยถ่าอยู่หน้าบ้าน เพิ่นเล่นอยู่หน้าบ้าน เพิ่นบ่มานำนะคะ อันนี้ก็เป็นญาติพี่น้องของพ่อตี๋น้อยนะคะ นี่นามสกุลทวัยนะคะ นามสกุล ตระกูลเขานั่นแหละ มีแต่ตระกูลเขาทั้งนั้นเลยแถวนี้นะคะ ลูกชายโทรมา เอาไปค่ะ มันสิว่าแม่ไปไสน้อ สิว่าเนี่ย ชวนมาบ่มาเด้ นั่นโทรมาอีกแล้วนะคะ <laughs> เอาเพิ่นสิยุมหัวตี๋มายด์ล่ะบาดนี้พี่น้อง ไปย่าง ย่าง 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 อันนี้มันก็อยู่ตี๋มายด์อยู่แถวโซนอันเขาเจ้าเฮ็ดฟาร์มเนาะค่ะเนาะ พวกแกะ พวกม้า พวกงัว อิหยังจั่งซี้นะคะ นะคะ ไปนี่ก็แม่นป่าเห็ดเฮาทั้งนั้นเลยพี่น้อง นี่ค่ะ แม่นป่าเห็ด จำได้บ่ นี่ล่ะป่าเห็ดเฮา เห็ดเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย เห็ดเผิ้งหวานบ้านเฮานั่นแหละ ดอกหนึ่งกินได้ทั้งหมู่บ้าน ตอนนั้นไปเก็บดอกละ ดอก 2 โลกว่านะคะ แกงกินโอ้ได้หม้อใหญ่เลยแหละค่ะ บรรยากาศนะคะ ช่วงแลงๆ เนาะค่ะเนาะ สิทุ่มหนึ่งแล้วล่ะค่ะ นี่นะคะ คึดฮอดบ้านเฮาเนาะ บรรยากาศเหมือนบ้านเฮาเลยนะคะ แต่ว่าบ้านเฮามันสิมีมลพิษเนาะ อันนี้มันบรรยากาศแบบสุดๆ เลยค่ะ บอกไว้ก่อน สุดๆ บรรยากาศแบบสุดๆ เย็น บ่มีมลพิษอีหยัง ออกมานี่สูดบรรยากาศเต็มที่เลยค่ะ มันเฮ็ดให้เฮาแบบว่า รู้สึกดี รู้สึกมีกำลังใจ แล้วก็เวลาเฮาเครียด เวลาเฮาหยัง เฮาย่างเบิ่ง เฮาย่างเบิ่งแถวนี้ มันก็ทำให้เฮารู้สึกดี ยิ่งมีลูกมาอยู่นำนี่ มันก็ยิ่งรู้สึกดี มันก็อาจจะมีบางครั้งที่เฮาท้อแท้ แต่ว่าเห็นหน้าลูกแล้วนี่ มันมีกำลังใจฮึดๆ ขึ้นมาเลยตั๊วพี่น้องนะคะ จำไว้เด้อนะคะ กำลังใจผู้ใดก็บ่ท่อกำลังใจให้กับตัวเองนะคะ ลูกคือแรงบันดาลใจ ลูกคือผลักดันให้เฮาขึ้นไปนะคะ ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างทุกวันเวลาน่ะ เวลามันก็เยียวยาเรา บาดแผลอิหยังที่มันเจ็บอยู่ ให้มันเจ็บคักๆ โลดพี่น้อง เดี๋ยวมันก็สิสมานของมันเองทีละหน่อยทีละหน่อยนะคะ สมานเองทุกมื้อทุกมื้อค่ะ ยิ่งเจ็บยิ่งแกร่ง นะคะ นี่ดีแฮงนะคะ โอ้ แพะบ่มาเว้ยมื้อนี้ แพะไปไสวะน้องแพะ อันนี้เดินเร็วนะเนี่ย ตี๋น้อยมันเลยสิไห้นะคะ มันอยู่บ้านผู้เดียวได้อยู่ค่ะ แต่ว่าตี๋มายก็บ่ได้ไปโดน เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่งมาย่างมาได้ 10 นาทีเองนะคะ มาเอาผลไม้ ผลไม้ค่ะ ผลไม้นี่น่ากินนะคะนี่ สกนำ เปรี้ยวๆ หวานๆ มากิน เสียดายแต่ว่าบ่ได้ทันลูกดิบมันเนาะ ถ้าลูกดิบเขียวๆ มาตำ โอ้ พี่น้อง โอ้ย ใส่ตอนปลาแดก แซ่บหลายนะคะ ไปค่ะเฮา ย่างเมือบ้านเฮา <laughs> ประมาณนี้นะคะ โอ้ย บ้านหลังนี้ก็คือจั่งภาพวาดนะคะพี่น้องเอ้ย เบิ่งพุ้นนะ บรรยากาศ เย็นดีแท้ๆ เขาเจ้ามาตัดหญ้าให้งัวให้แพะให้หยังแล้วเด้อค่ะ ตัดไว้ช่วงหน้าหนาวนะคะ หน้าหนาวนี่หญ้ามันสิหลับนะคะ ช่วงหน้าร้อนนี่เพิ่นก็สิปลูกหญ้าไว้แล้วก็ตัดไว้ให้พวกแพะพวกม้าพวกงัวกินช่วงหน้าหนาวนะคะ สงสัยลูกชายเข้าไปในบ้านแล้วล่ะค่ะ นะคะ พ่อเขาก็ไปเที่ยวอีกแล้วค่ะ <laughs> บ่ต้องไปสนใจ เฮาต้องเว้าถึงเนาะ ต้องเว้าถึงมัน ไม่มีอะไรเพอร์เฟกต์ไปทุกอย่างหรอกเนาะพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดหน้า เฮ็ดให้เฮามีความสุขเสมอ คิดบวก อันใดมันลบๆก็เตะมันทิ้งไปนะคะ โอ้ แดดออกแล้วพี่น้อง มาแดดออกยามนี้ เออ มาแดดอีหยังยามนี้นะคะ เฮาสิเข้าไปทางในบ้านเฮาเนาะพี่น้อง นะคะ นี่นะคะ ลุนลาลุนลา ปิดม่านแล้ว แต่ก่อนไม่ปิดม่านเนี่ย ซื้อม่าน อ๋อ เพิ่นซื้อม่านมา เพิ่นซื้อม่านมาติด สงสัยซื้อม่านมาติด แต่ก่อนบ่เห็นมีม่านเด้พี่น้อง ซื้อม่านซื้อหยังมาติดไว้นะคะ ประมาณนี้นะคะ แดดก็เริ่มออกแล้ว ลูกชายเข้าไปในบ้านแล้วนะคะ ลูกชายเข้าไปในบ้านแล้ว อยู่สองคนแม่ลูกนี่ล่ะ บ่มีหยังหรอกค่ะ เดี๋ยวเขาไปมีความสุขกับคนของเขาแหละ ข้อยก็มีความสุขในแบบของข้อยในลูก บักตี๋น้อยนะคะ ไป เอาเข้าบ้านไปเบิ่งบ้านตี๋มาย <laughs> สิเฮ็ดน้ำจิ้มได้บัดนี้ ได้มาทอดอีกพวงหนึ่ง <laughs> ไปยืมเขาเจ้ากินก่อนนะคะ ตี๋มายนิสัยบ่ดีนะคะ ไปยืมเขาเจ้ากินอีกแล้วนะคะ อยู่บ้านบ่ล่ะ ฮัลโหล Går det bra med deg? Er du på do? อ๋อ ลูกชายอยู่ในห้องน้ำ โอ้โห อยู่ในห้องน้ำ เขาบอกว่า เขาอึอยู่ <laughs> เข้าบ้านเฮาค่ะพี่น้อง เอาบักหลาคือปิดไฟมืดแท้ละลูก เนี่ยบ้านหลังน้อยๆ บักแตง บักโอ้ บัก <laughs> ตี๋น้อยก็มาจ่อกินจังซี่ละลูก โอ้ย บัดนี้อันนี้ก็คือสิเอามาเฮ็ดอันกับข้าวให้เขาจ้ะนะคะ แต่ว่าเขาบ่กินมื้อนี้นะคะ มื้ออื่นก็บ่กิน เพราะว่ามื้ออื่นตี๋มายสิเฮ็ดไก่ทอดให้เขา เฮ็ดไก่ป๊อปน่ะแม่พี่น้อง เออ เฮ็ดไก่ทอดน่ะ ตี๋มายก็สิมากินบัดนี้ โอ้ย พุ้นน่ะ เฮ็ดน้ำจอกน้ำจิ้มก็ประมาณนี้แหละค่ะ นะคะ เดี๋ยวไปเอาไก่ เฮาไปเอาไก่นะคะทุกคน เดี๋ยวนะคะ มืดนิดนึงนะ เพราะว่าไม่ได้เปิดไฟ ประหยัดช่วยเขา ช่วงกลางวันนี่ เจ้าของบ้านนี่เพิ่นสินอนเด้ค่ะ กลางคืนมาเพิ่นก็บ่นอนพี่น้อง จักเฮ็ดหยังย่างอยู่เบิดมื้อ เอา ตี๋น้อยคือเปิดไฟไว้คักแท้ล่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นห้องซักเสื้อผ้าเด้อค่ะ ห้องเก็บขวดนะ ขวดอันนี้เก็บมาใหม่ ขวดเอาไปขายนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะ นี่ห้องซักผ้านะคะ ตี๋มายก็เก็บอันนี้ก็ที่ใส่รองเท้านะคะ ตี๋มายซื้อมาใส่รองเท้า รองเท้าตี๋น้อยหลายๆนะคะ ตี๋มายก็เอาเลือกไว้นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้ ลูกกับแม่ใส่นำกันได้ค่ะ รองเท้าก็ประมาณนี้ค่ะ นะคะ นี่เนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวตี๋มายสิไปปิดไฟห้องก่อนนะคะ กะผิดพลาดประการใด ตี๋มายก็ขอโทษขออภัยนี่เด้อค่ะ ให้ปิดไว้นะคะ ว้าด มาเปิดไฟไว้ทุกห้องเลยล่ะ ปิด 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 อ่ะ โอเคนะคะ ปิดแล้ว ผิดพลาดประการไหน ตี๋มายก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตี๋มายโนเวย์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ตี๋มายก็จะขอลาไปก่อน เจอกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ